สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การฟัง การดูและการพูดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนเลยค่ะ ฟังคำแนะนำคำสั่งที่ซับซ้อนและปฏิบัติตามอยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/1 นะคะ เล่าเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิงอยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/2 นะคะ บอกสาระสำคัญของเรื่องที่ฟังและดูนะคะ อยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/3 นะคะ ตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูนะคะ อยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/4 นะคะ ผู้แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ อยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/5 นะคะ พูดสื่อสารได้ชัดเจนตามวัตถุประสงค์นะคะ อยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/6 นะคะ และมีมารยาทในการฟังการดูและการพูดนะคะ อยู่ในตัวชี้วัดที่ท 3.1 ป 2/7 นะคะ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาระการเรียนรู้การฟังการดูและการพูดนะคะ ค่ะ เรื่องที่ 1 การฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำคำสั่งที่ซับซ้อนนะคะ 2 การจับใจความและพูดแสดงความคิดเห็นความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู ทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิงนะคะ 3. การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ และมารยาทในการดูการฟังการดูและการพูด
นักเรียนปฏิบัติตนเป็นผู้ฟังที่ดีได้ 2. นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตนเป็นผู้ฟังที่ดี นักเรียนอ่านบทสนทนาต่อไปนี้พร้อมกันและช่วยกันตอบคำถามนะคะ เราลองไปอ่านบทสนทนากันเลยค่ะ เหตุการณ์ที่ 1 พ่อ ป้องมานี่สิลูก ช่วยหยิบค้อนที่อยู่ในกล่องสีแดงๆในห้องใต้บันไดให้พ่อหน่อยลูก ป้อง นี่ใช่ไหมครับ คุณพ่อมีเครื่องมือเต็มเลย ใช่แล้วเก่งจัง หยิบได้ถูกต้อง และรวดเร็วด้วย เราลองไปดูเหตุการณ์ที่สองกัน เหตุการณ์ที่สอง แม่ ลูกเจนจ๋าช่วยหยิบหนังสือ เรื่องแก้วกลางใจกับน้ำค้างหยดเดียว ในกระเป๋าสีขาวที่อยู่ในห้องให้แม่หน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะแม่ รับรองไม่ผิดแน่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้เจนเก่งจัง อ่านหนังสือได้คล่องมากแล้วนะลูก แถมยังฟังคนอื่นพูด รู้เรื่องอีกด้วย ค่ะ นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรคะ เด็กทั้งสองคนนี้จึงปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อแม่ได้ถูกต้องคะ เพราะว่าตั้งใจฟังคำสั่งให้ชัดเจนแล้วเขาก็ทำไมคะ จับใจความสำคัญของคำสั่งให้ได้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยบอกให้ทำสิ่งใดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเคยหรือไม่ที่ปฏิบัติไม่ตรงกับคำสั่งที่ผู้ใหญ่ให้ช่วยทำ เป็นเพราะอะไร รู้หรือไม่ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเนี่ยถึงปฏิบัติไม่ตรงกับคำสั่งที่ผู้ใหญ่เนี่ยให้เราทำ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ตั้งใจฟังให้ดี ขาดสมาธิในการฟัง ฟังคำสั่งไม่ครบถ้วน ปฏิบัติกิจกรรมอื่นขณะที่ฟัง เช่นขณะคุณครูสอน นักเรียนอาจจะหันไปคุยกับเพื่อน พอหันหน้ากลับมาอีกที นักเรียนจะรู้ไหมคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร นักเรียนก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการฟังที่ดีเนี่ย นักเรียนจะต้องมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูสอน นักเรียนมาชมกันนะคะว่าผู้ฟังที่ดีเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ผู้ฟังที่ดีเขาบอกว่าผู้ฟังที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ใช่ผู้ที่ฟังเงียบๆเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเป็นผู้ฟังที่ฟังอย่างมีสมาธิ ตั้งใจฟัง เพื่อจับใจความสำคัญให้ได้ ว่าจะให้ทำอะไรอย่างไร หรือเรื่องราวที่ฟังนั้นเป็นอย่างไร มีข้อปฏิบัติอย่างไร หากมีข้อสงสัยต้องซักถามให้แน่ใจ หรือชัดเจนในสิ่งที่จะปฏิบัติ โดยเฉพาะเมื่อเป็นคำสั่ง ข้อแนะนำ อาจทวนคำสั่งให้ถูกต้องตรงกัน ทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากที่สุด จะได้ไม่ผิดพลาด แม้คำสั่งง่ายๆก็อาจจะเผลอทำผิดได้ ถ้าฟังไม่ดีขาดสมาธิในการฟัง หรือไม่ครบ เพราะมัวเหม่อลอยคิดเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากเป็นผู้ฟังที่ดีนักเรียนจะต้องทำไมคะ ตั้งใจฟัง มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่ฟัง ไม่เหม่อลอยไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เราจะต้องตั้งใจฟังสิ่งที่ครูจะอธิบายสิ่งที่ครูสอนนั่นเองค่ะ คำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อน บางครั้งเมื่อเราได้ยินคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อน หรือยาวขึ้นกว่าปกติ ยิ่งต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษ เช่น การจะรับประทานอาหารผลไม้ให้ได้คุณค่ามากนั้น ไม่ควรรับประทานก่อนหรือหลังอาหารทันที ต้องรับประทานก่อนอาหาร1ชั่วโมง หรือหลังอาหาร2ชั่วโมง เพื่อการย่อยที่มีประสิทธิภาพ มิฉะนั้นจะเกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในกระเพาะมากขึ้น ทำให้มีอาการปวดท้อง จากคำแนะนำอันนี้เขาบอกว่าอย่างไรคะนักเรียน เขาบอกว่าเราควรรับประทานผลไม้ ทำไมคะ ก่อน หรือหลังอาหาร ถ้าก่อนเราจะต้องรับประทานผลไม้ก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง หลังอาหาร 2 ชั่วโมง เพื่ออะไรคะ เพื่อการย่อยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง จะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องมีอาการปวดท้องนั่นเองค่ะ หลักในการฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อน การฟังให้เข้าใจถูกต้องตรงตามเรื่องนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าฟังผิดจำผิดหรือเข้าใจไม่ถูกต้องจะเกิดความเสียหายได้ เช่น ฟังวันเวลาผิด ฟังสถานที่ผิดเพี้ยนไป ก็อาจเสียประโยชน์ที่ควรได้รับตามที่ต้องการ หรืออาจโกรธเคืองกันได้ เช่น ถ้าสมมติว่า เพื่อนนัดเราไปเที่ยวทะเลในวันที่ 12 สิงหา แต่เราดันไปฟังผิดเป็น 13 สิงหา เป็นยังไงคะ เกิดความเสียหายไหมคะ เกิดความเสียหายไปแล้วไม่เจอใครเสียค่ารถอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องตั้งใจฟังให้ดีก่อนว่าวันเวลาเนี่ยที่เรานัดกันเนี่ยมันเป็นเวลาเท่าไหร่ และเป็นวันที่เท่าไหร่เพื่อที่จะไปได้ถูกต้องตามที่เรานัดหมายนั่นเองค่ะ หลักในการฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำหรือคำสั่งที่ซับซ้อน การฟังที่มีประสิทธิภาพทำให้เข้าใจจดจำปฏิบัติได้ถูกต้องตามคำแนะนำ หรือคำสั่งที่ซับซ้อนมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่งเลยเนี่ยหลักในการฟังที่ดีเนี่ยนักเรียนจะต้องมีสมาธิมีความตั้งใจในการฟังไม่พูดคุยเรื่องอื่นๆหรือเล่นกับผู้อื่นขณะฟังด้วยนะคะ ข้อ 2 หากฟังแล้วเกิดความสงสัยต้องซักถามให้แน่ใจ ชัดเจนก่อนปฏิบัติและจดบันทึกไว้กันลืม ไม่ใช่นักเรียนเนี่ยเกิดความสงสัยแต่นักเรียนเนี่ยเก็บไว้ในใจ ไม่ถามคุณครูเป็นยังไงคะเวลางานออกมาผิดไหมคะก็ผิด เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเกิดความสงสัยเนี่ยนักเรียนจะต้องซักถามคุณครูให้แน่ใจก่อนว่าปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องไหมคะคุณครู เพื่อที่ทำไมคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำงานได้ถูกต้อง ถ้านักเรียนกลัวลืม นักเรียนก็สามารถจดบันทึกไว้ก่อนได้เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ไม่ลืมนั่นเองค่ะ
แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 130 เพียงหน้าเดียวค่ะ